เพลงเนี่ยพี่ใช้ใจร้อง พี่ไม่ได้ใช้เสียงร้อง เป็นเพลงเดียวที่พี่แก้วร้องได้นะครับ เป็นเพราะเรา เป็นเพราะเรามากกว่า เป็นเพราะใจ เป็นเพราะใจเราอ่อนแออยู่เสมอ เพียงพบคนถูกใจ แต่พอเจ็บมันเจ็บเกินไป
ฝัน
เมื่อลมมากมาย
ลม มา
แล้วเป็นไงพอหัวใจต้องเจ็บ เขาคนดีดีแล้วมีคน เจ็บใจอยู่ยังไง
เคยเห็นพี่แก้วร้องเพลงปะไม่เคย
เพียงพบความหวัง
ได้แต่ปลอบ
ปลอบใจตัวเองหวังอะไรมากมาย
ใจ
ขอบคุณครับคุณกบ
เป็นเพราะใจเราอ่อน
อยากทำหัวใจขึ้นใหม่ อยากตกแต่งดวงใจเล็กๆให้แข็งแรงพอจะทน ไหว
พอพอ ฉันพอ
สอนครับ
ดีกว่า
ท่อนต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเห็นลูกค้าโต๊ะไหนร้องนะครับหยิบเลสลิสนะครับวางที่โต๊ะแล้วกด
ทำให้ใจ ต้องเจ็บ
โอเคไหมครับคุณสอน
เพียงเล็กน้อย
คนไหนขยับปากนิดเดียว
เราพบคน่
แค มุมปากคุณสอนเอาเลสไปวางเลย
ใจ มันเจ็บมันเจ็บเกิน